สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เรามาดูหนุ่มทหารนะคะ วันนี้เรามาดูหนุ่มทหาร น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรโป่งเนาะ น่าจะมาขนโป่งออกจากคลองน้ำนะคะ หรือภาษาไทยวุ้นก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร มีแต่ผู้บ่าวทหารหล่อๆเลยนะคะ ตอนนี้วุ้นเส้นมาแอบดูผู้บ่าว มีสองฝั่งเลยแต่ผ่านมาเจอพอดี พี่เขากำลังทำงานอยู่นะคะตอนนี้ ผู้บ่าวเห็นกล้องยิ้มใหญ่เลยโอ้ แต่ไม่รู้นะคะว่ากรมทหารไหนนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะวุ้นอยู่ในรถนะคะไปลงไปข้างล่าง ฝั่งนี้ก็จะมี คนขับ คนขับแบ็คโฮนะคะ โกยขึ้นฝั่งเนาะ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศผู้บ่าวทหารนะคะ ไหนใครยังโสด มาจีบอเด้อแต่วุ้นไม่รู้นะว่าใครโสดไม่โสด วุ้นถ่ายอย่างเดียว โอ้ แบ็คโฮบูมยาวด้วย นี่แบ็คโฮมือยาว วุ้นจะไม่ค่อยเห็นนะคะส่วนมากเราก็จะเห็นเป็น แบ็คโฮขุดดินเนาะ ส่วนพิกัดนี่ก็คืออยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ ผู้บ่าวเห็นกล้องตื่นแล้วมั้งนี่ตื่นกล้องแล้ว เหมือนทหารก็จะไล่ไล่ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยวุ้นนึกไม่ออกอะว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรแต่บ้านวุ้นเขาเรียกว่าโป่งไหม ผักตบชวาใช่ไหมคะ ถ้าวุ้นจำไม่ผิดนะคะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงวุ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีแบ็คโฮด้วย แบ็คโฮ รอดึงเข้าฝั่งนะคะ ผู้บ่าวทหาร เนี่ย บางส่วนก็จะไปดึงมาจากไกลๆส่วนฝั่งนี้ก็มีหน้าที่เอาขึ้นฝั่งใส่รถหกล้อนะคะ รถหกล้อหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นรถหกล้อนะคะ แล้วก็เอาไปเทที่อื่นเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆ แต่ได้ใจความมาแอบดูผู้บ่าวทหารค่ะ <laughs> ตีเล็กไม่อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าตีเล็กไปไหน ไปแอบถ่ายแมคโครมุมไหนไม่รู้แต่วุ้นรู้แต่ว่าวุ้นมาแอบดูผู้บ่าวทหารนะคะ โอเคค่ะ วุ้นเส้นสายมันบ๊ายบายค่ะ